นี่คือเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในโลก รวยด้วยสมอง ไม่รอใบปริญญา และไม่ง้อมรดก เราจะพาไปทำความรู้จักกับ AlexandrWang ผู้ก่อตั้ง Startup สาย Data ที่กำลังเป็นที่ต้องการในตลาด AI และก็มีแต่คนแข่งกันชิงตัวเพื่อไปร่วมงาน อเล็กซานเดอร์เขาขึ้นเป็นเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในโลก ก็ตอนปี 2022 ตอนนั้นเขามีอายุแค่ 25 ปีเองค่ะ โดยความสำเร็จนี้มาจากการปั้นธุรกิจที่ชื่อว่า ScaleAI แต่ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องนี้ ขอพาย้อนประวัติความเก่งกาจของเขาก่อน ต้องบอกก่อนนะคะว่าอเล็กซานเดอร์เขาเป็นอัจฉริยะมาตั้งแต่เด็ก เริ่มต้นจากแค่อยากได้ตั๋วไปดิสนีย์แลนด์ ก็เลยทำข้อตกลงขอแลกกับว่าถ้าชนะแข่งคณิตศาสตร์เขาจะต้องได้ไป และจากความอยากได้เล็กๆนี้ก็นำไปสู่การแข่งขันทางวิชาการและชัยชนะที่ไม่รู้จบไม่ว่าจะเป็นติดทีมคณิตศาสตร์โอลิมปิก ติดทีมฟิสิกส์สหรัฐไปจนถึงเข้ารอบสุดท้ายโครงการคอมพิวเตอร์โอลิมปิก จนอายุได้ 17 ปี เขาก็ตัดสินใจไม่เรียนต่อแล้ว ขอ drop ออกมาเพื่อทำงานที่ตัวเองถนัด เขาเคยทำงานกับแพลตฟอร์มทั้ง a d e p a และ Quora ในฐานะวิศวกรคอมพิวเตอร์และหัวหน้าทีม tech ทำงานอยู่ได้ 2 ปีก็กลับมาเรียนที่ MIT ตอนนั้นอายุแค่ 19 เองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวเขาเริ่มทำธุรกิจสาย Data เป็นของตัวเอง เลยเรียนเรียนไปได้ 1 ปีก็ drop อีกครั้ง โดยครั้งนี้ออกมาเพื่อทำธุรกิจของตัวเองอย่างเต็มตัว นั่นก็คือ ScaleAI ค่ะ และธุรกิจนี้ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเบื้องหลังโมเดล AI เขาจะทำหน้าที่ในการคัดแยกอธิบาย หรือที่เรียกว่าติดฉลากให้กับข้อมูลจำนวนมหาศาล และต่อมาก็จะเอาข้อมูลนั้นมาใช้เพื่อฝึก AI ให้ฉลาดขึ้น ปัจจุบัน ScaleAI มีลูกค้าเป็น Big Tech รายใหญ่ทั้ง Google Microsoft และ OpenAI และเมื่อไม่นานมานี้ Meta เขาก็ยอมทุ่มหนักเข้าถือหุ้น 49%ใน ScaleAI พร้อมกับซื้อตัว AlexandrWang ไปทำงานเป็นหัวหน้าทีม AI ด้วย จากดีลนี้กับ Meta ก็ทำให้ ScaleAI มีมูลค่าบริษัททะลุไป 7,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทาง AlexandrWang เองเขาก็รวยขึ้นแบบถล่มทลายเลยค่ะ นิสิตนักศึกษาห้ามพลาดกับโอกาสก้าวสู่การเป็น content creator สายการเงินหน้าใหม่ของ ThairathMoney ในกิจกรรม ThairathMoney Creator Audition 2025 ติดตามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ThairathMoney รีบส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะคะ